สวัสดีครับ สนใจประเมินราคารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ชวนชมรถใช้งานสวยๆ1คันนะครับ คัดและเช็คมาแล้วนะครับ หน้าเดิมหลังเดิมเนียนๆงามๆเลยครับ กับ Honda City Type C นะครับ 1.5 ออโต้น้ำมันล้วนนะครับ เครื่อง VTEC ครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้นะครับ จัดส่งให้ทั่วประเทศได้เลยครับ 64,700 บาทนะครับ รถอยู่ที่พุทธมณฑลสาย 2 นะครับ คลิกชื่อคลิปอ่านรายละเอียดครับ คันนี้สภาพสวยมากครับ ชมดูได้เช็คดูก่อนนะครับ ราคากับสภาพนี่เรียกว่าแจ่มเลยครับ เหมาะสำหรับสมาชิกที่กำลังหารถใช้งานนะครับ ใช้ง่ายดูแลสบายครับ เครื่อง VTEC ไปไหนก็ได้ครับ เดินทางใกล้ไกลสะดวกสบายไปกันทั้งบ้านครับ ราคา 64,700 บาทนะครับ แจ้งมาจากช่อง YouTube ขอส่วนลดและการันตีการจัดส่งให้กับสมาชิกบ้านไกลได้เลยครับ ไม่ต้องกลัวรถหายนะครับ และรถคันนี้ก็คัดและเช็คมาเรียบร้อยนะครับ สีสันเงาฉ่ำครับ สวยสมบูรณ์ริ้วรอยตามการใช้งานนิดหน่อยครับ หาไว้ใช้งานนะครับ ได้สภาพ ได้ราคา เน้นใช้งานเครื่อง 1,500 ช่วงนี้นะครับ ใช้สบายครับ ประหยัดน้ำมันได้พอประมาณ ชมและเช็คดูได้ครับ รถสวยสภาพการันตีไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ ไม่มีโกหกหมกเม็ดนะครับ หลายท่านอาจจะกังวลเรื่องจมน้ำพลิกคว่ำหรือชนหนักตัดต่อ รับประกันเลยว่าไม่มีแน่นอนนะครับ ภายในสวยสะอาดเบาะผ้าเดิมจากโรงงานนะครับ ระบบไฟฟ้าทั้งคัน กระจกไฟฟ้าขึ้นลงครบสมบูรณ์ครับ สภาพโดยรวมคือสวยครับ สวยสะอาดใช้งานได้ครับ เหมาะสำหรับสมาชิกที่เน้นหารถใช้งานประหยัดใช้ง่ายใช้สบายอึดถึกทนใช้กันยาวๆได้ครับ ไม่ต้องกลัวนะครับว่าจะใช้งานไม่ได้นะครับ เช็คมาเรียบร้อยนะครับ ใครที่ดูรถไม่เป็นเช็ครถไม่ได้ครับ ลองติดตามช่องนี้ไว้ได้เลยครับ คัดรถสวยเช็ครถดีมาฝากนะครับ ถ้าใครชอบสนใจโทรเจรจาได้เลยนะครับ คลิกชื่อคลิปอ่านรายละเอียดนะครับ บริการจัดส่งให้กับพี่น้องได้ทั่วประเทศครับ รับประกันรถไม่หาย สภาพสวยๆครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและรับชมนะครับ หวังว่าคันนี้จะเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับสมาชิกนะครับ ถ้าชอบถ้าใช่ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับแอดมินด้วยนะครับ ก็จะกราบขอบพระคุณอย่างยิ่งครับ รถสวยสภาพดีครับ กระจกไฟฟ้านะครับ ซ้ายขวาก็พับไฟฟ้าครับ ภายในสะอาดสะอาดนะครับ เน้นใช้งานนะครับ ซื้อให้คุณพ่อคุณแม่ใช้ ซื้อให้ลูกขับไปมหาลัย ก็ปลอดภัยกว่ามอเตอร์ไซค์เยอะครับ ลองชมและคำนวณดูได้นะครับ ราคานี้สภาพนี้เรียกว่าสวยชัดเจนครับ ไม่มีหมกเม็ดครับ ใช้งานได้เลย ประมาณนี้นะครับ 1.5 ออโต้น้ำมันล้วนไม่เคยติดแก๊สนะครับ ก็กินน้ำมันประมาณ 14-15 กิโลลิตรนะครับ ประมาณนี้แหละครับ เครื่อง 1,500 นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับจังหวะการเหยียบ สามารถเข้าไปศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ใน City Club ในแฟนเพจแฟนคลับเข้าไปใน Facebook ก็ได้ครับ ท่านจะได้ข้อมูลและการซ่อมบำรุงนะครับสำหรับการซ่อมบำรุงดูแลนะครับ ไปที่ไหนก็ซ่อมได้นะครับ เครื่องตัวนี้ดูแลสบายครับ เครื่อง VTEC หน้าเดิมหลังเดิมงามๆครับ จัดและคัดมาฝากนะครับ ขึ้นอยู่กับสมาชิกแล้วครับ ชอบแบบไหนจัดแบบนั้น ถ้าชอบถ้าใช่ก็ไปช็อปได้เลยครับ ขอบพระคุณนะครับ หวังว่าจะถูกใจ สวยสมบูรณ์ไม่มีชนหนักตัดต่อ รับประกันโครงสร้างห้องเครื่องแห้ง เกียร์เครื่องยนต์นิ่มเงียบไปกันได้ทั่วประเทศแน่นอนครับ สภาพนี้การันตีเลยครับ ชมเช็คดูรถทดลองขับคลิกชื่อคลิปอ่านรายละเอียด 64,700 บาทนะครับ จัดไปครับราคานี้ดีงามขอบคุณครับ